สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าจินด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาส่งมอบนะคะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ วันนี้เดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถนิดนึงนะคะป้าจินวันนี้เนี่ยเพราะอะไรถึงตัดสินใจว่าวันนั้นเนี่ยที่เลือกเข้ามาที่โชว์รูมตี๋รถสวยคะที่มาดูรถอะค่ะ
ค่ะ คือรถสวยนะคะ แล้วก็มีหลังบริการหลังขาย สวิตลูกค้า2 ปีค่ะ
มีบริการดูแลหลังการขายให้นะคะ2ปีหรือ
ค่ะ
20,000 กิโล วันนี้ที่ทำสัญญามีระบุไหม
ค่ะ มีระบุเรียบร้อยนะคะ
ระบุชัดเจนในสัญญาเลยเนาะว่ารถของเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ
ค่ะ
รับประกันเรื่องชนหนักนะคะ ไม่มีแน่นอน 100% เนาะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรรับรถไหมคะป้าจินคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ แถมบริการดี service พวงมาลัยให้บริการเลยค่ะ
<laughs> วันนี้เตรียมพวงมาลัยไว้ให้แล้วก็ชุดใหญ่ไว้เลยเนาะวันนี้เนาะแล้วก็ต้องถามนิดนึงค่ะออกรถฟรีดาวออกง่ายขนาดนี้ป้าจินทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะ ค่ะ ค้าขายค่ะ ขายผลไม้อยู่ในตลาดมณีลม5นะคะ
อ๋อก็อาชีพที่ถามกันเยอะมากว่าค้าขายออกได้ไหมค้าขายฟรีดาวหรือเปล่าวันนี้การันตีจากป้าจินอีกหนึ่งเสียงเลยว่าวันนี้ออกรถฟรีดาวนะคะป้าจินมีประวัติเครดิตอะไรไหมคะ
ค่ะ มีประวัติก็คือเชื่อโมไซค์อยู่อะค่ะ ไม่คิดว่า จะได้รถใหญ่อะค่ะ เพราะว่า
ไม่คิดว่าจะมีรถฟรีออกรถได้ฟรีดาว่ใช่ไหม
ใช ใช่ฟรีดาวน์แล้วเราก็อายุ60 ปีไปแล้ว ไม่คิดว่าจะได้ผ่อนได้อะค่ะ
ประทับใจไหมพอแบบได้ส่งมอบรถแล้ววันนี้
ค่ะ ก็ดีใจประทับใจค่ะ
ค่ะก็เคสของป้าจินก็คือเป็นค้าขายนะคะแล้วก็มีประวัติผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยก็ยังคุยกันอยู่เลยเนาะว่าโอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะป้าก็อยากจะลองดูแบบอยากได้รถสักคันนึงเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ไว้แบบค้าขายด้วยอะไรด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ป้าจินฝากร้านนิดนึงแล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้นะคะเผื่อใครแวะเวียนไปนะคะอยู่แถวมานีรม5นะคะก็คือเส้นคลอง6นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปทักทายป้าจินได้ที่ร้านขายผลไม้เลยนะคะแล้วก็อยากเผื่อใครอยากจะสอบถามเตรียมเอกสารยากไหมแล้วก็วันนั้นเนี่ยไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นที่ร้านเนาะ
ค่ะ
ไปถ่าย
ใช่ค่ะ
รูปเลย
ไปเน้นไปถ่ายที่ร้านเลยค่ะ ไปเซ็นที่ร้านเลยค่ะ
เดี๋ยวขอเบอร์ป้าจินไว้หน่อยจ้ะ
ค่ะ ร้านขายผลไม้ของป้าจินนะคะ ขายอยู่หลังเซเว่นมารีลม5นะคะ เบอร์โทร 092-405-6996 นะคะ บริการส่งถึงที่ได้ค่ะ
มีบริการส่งผลไม้ให้ถึงที่เลยนะคะก็ท่านใดนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็อยากจะเป็นลูกค้าป้าจินด้วยแล้วก็สนใจอยากจะออกรถสักหนึ่งคันอยากจะให้ป้าจินช่วยแนะนำก็โทรถามเจ้าตัวได้เลยโดยตรงนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณป้าจินมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจให้เราได้ดูแลนะคะแล้วก็ใช้ดีบอกต่อเยอะๆเลยเนาะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ